ขอต้อนรับสู่โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยา โรงเรียนดีใกล้บ้าน สร้างเสริมปัญญาวิชาการ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี สร้างนักเรียนให้มีจิตอาสา เสริมกิริยามารยาทงามตามวิถี สอนทุกศาสตร์ทุกด้านทุกวิธี ให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยา เปิดสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ปัจจุบันมีครูอาจารย์รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า คน มีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน โดยมีนายธีรศักดิ์แก้วสุข เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีบุคลากรครบทุกกลุ่มสาระ ซึ่งครูทุกคนตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้แก่ลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถ พร้อมทั้งให้การอบรมคุณธรรมจริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ตามศักยภาพ จนทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ อาทิเช่น โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนในฝัน เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้น ม สาม และ ม หก และอยู่ใน สิบ อันดับแรกของ สพม สามสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษาดีเด่น ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับโรงเรียนขนาดเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของกลุ่มโรงเรียนหริภุญชัย ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ จากการประกวดภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ภายใต้โครงการ พัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับภาคเหนือ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบห้า ที่จังหวัดพิษณุโลก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลของจังหวัดลำพูน และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาค และระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยา รับสมัครนักเรียนชั้น ม หนึ่ง และ ม สี่ เข้าศึกษาต่อโดยมีวิชาหลัก และวิชาเลือกที่น่าสนใจมากมายดังต่อไปนี้ นอกจากนั้น โรงเรียนของเราได้ส่งเสริมกิจกรรมการแสดงออกของนักเรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมแสดดำอำลา กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมสาธารณะ เช่น ปลูกป่า สร้างฝายชะลอน้ำ กิจกรรมการเข้าค่ายพักแรม กิจกรรมชุมนุมต่างๆ กิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น งานประเพณีแห่เทียนพรรษา งานสรงน้ำพระธาตุ งานลอยกระทง เป็นต้น หรือหากน้องๆสนใจ อยากเห็นกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติม เข้ามาดูใน เฟซบุ๊ก รอบรั้วแสดดำได้เลยนะคะ น้องๆคนใดสนใจ ให้เตรียมเอกสารต่อไปนี้ มาสมัครในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มาเป็นสมาชิกแสดดำด้วยกันนะคะ เย้
สวัสดีค่ะ